สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ บุษบาแม่ม่ายหัวใจแกร่งตอนที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดอินเดียอ่านโดยนุไอศูนย์ ที่สถานีตำรวจลาลารู้สึกประหลาดใจที่หนุมานไม่ยอมทานอาหารและไม่ยอมดื่มน้ำหนุมานอ้างว่าวันนี้เป็นวันที่อากาศดีหากทานอาหารน้อยลงในวันที่อากาศดีเช่นนี้สุขภาพก็จะดีขึ้น ลาลาก็ยังคงเซ้าซี้หนุมานเขาสงสัยว่าหนุมานต้องไม่สบายหรือมีอะไรผิดปกติแน่ๆ หนุมานจึงจำต้องบอกความจริงทั้งๆที่รู้สึกเขินว่าเขากำลังถือศีลอดนั่นทำเอาลาลาหัวเราะลั่นลาลาถามหนุมานว่าถือศีลอดให้ภรรยาอย่างนั้นหรือ หนุมานตอบว่าทำไมจะทำไม่ได้ไม่ได้มีข้อกำหนดว่าเทศกาลเกอวาชอตผู้ที่ถือศีลอดจะต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ทำได้และควรทำหากมีสุขภาพที่แข็งแรงลาลาบอกเขาบอกกับว่าที่ภรรยาเขาอย่างชัดเจนว่าเขาจะไม่ถือศีลอดเพราะเขาทนความหิวไม่ได้ หนุมานโทรถามอาการบุษบาบุษบาบอกเธอปกติดีตอนนี้เธอกับสาวรสน้องสะใภ้กำลังดูของขวัญที่พินกุซื้อให้สาวรสนั่นทำให้หนุมานนึกได้ว่าเขาเองก็ต้องซื้อของขวัญให้บุษบาเช่นกัน บุษบาบอกไม่ต้องกังวลเธอไม่ได้ต้องการของขวัญ หนุมานบอกหากเขาไม่ซื้อของขวัญให้ภรรยาในวันเกิดวาชอตทั้งๆที่เป็นวันเกิดวาชอตครั้งแรกหลังแต่งงานพวกสาวๆคงจะตำหนิเขา บุษบาบอกที่นี่มีแค่เธอกับสาวรสเท่านั้น หนุมานแปลกใจและบอกว่าสมัยอิมาติยังมีชีวิตวันนี้จะเป็นวันที่ผู้หญิงในชุมชนมาพบกันแลกเปลี่ยนถาดบูชากันแสดงความเคารพซึ่งกันและกัน บุษบาตอบใช่แต่ผู้หญิงในชุมชนนี้ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับเธอเพราะเธอแต่งงานครั้งที่สองเธอจึงโทรตามสาวรสให้มาที่นี่ หนุมานอึ้งไปครู่หนึ่งเพราะการแต่งงานครั้งที่สองดูเหมือนจะเป็นปมของเขาทั้งสอง หนุมานบอกบุษบาทำถูกแล้วที่โทรตามสาวรส ที่ร้านกาแฟพรีทบ่นมิกกี้ต่อหน้ามินิและบ๊อบบี้ว่ามิกกี้ไม่ซื้อของขวัญให้เธอในวันเกิดวาชอตมินิตำหนิมิกกี้ว่าใจร้ายมาก มิกกี้บอกทำไมเขาต้องซื้อของขวัญให้พรีทในเมื่อพรีทไม่ได้ถือศีลอด มินิจ้องหน้ามิกกี้แล้วถามว่าเขาหมายความว่ายังไง ขณะที่พรีทค้อนใส่มิกกี้ มิกกี้ยิ้มแล้วพูดว่าเขาพูดเล่น มิกกี้บอกให้พรีทหลับตาแล้วยื่นมือมา แล้วมิกกี้ก็วางกุญแจลงบนมือพรีท มินิร้องว้าวบอกว่าน่ารัก แต่พรีทหน้าบึ้ง ถามว่ากุญแจนี่น่ะหรือของขวัญ มิกกี้หัวเราะบอกเขาให้กุญแจเพื่อพรีทจะได้เลิกบ่น นั่นทำให้มินิกับพรีททำเสียงดุใส่มิกกี้ มิกกี้อึกอักก่อนจะรวบรวมสติแล้วขอมือพรีท พรีทยื่นมือให้เขาจับ มิกกี้บอกเพราะพรีทเป็นคนสำคัญสำหรับเขา และเขาเชื่อใจพรีท เขาจึงมอบกุญแจให้ นี่คือกุญแจที่จะไขสู่ความสุขของเรา บ๊อบบี้ทำท่าเลี่ยนก่อนจะบอกพรีทว่ามิกกี้งกไม่ยอมจ่ายเงินซื้อของขวัญต่างหาก อย่าไปเชื่อคำพูดของมิกกี้ มินิกับมิกกี้พูดพร้อมกันว่าให้บ๊อบบี้หุบปาก แล้วมิกกี้ก็มอบของขวัญให้มินิ ซึ่งก็คือสมุดบันทึกความทรงจำ เป็นการรวบรวมภาพถ่ายของพวกเขาทั้งสี่คนที่ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน มินิเปิดดูพร้อมรอยยิ้มระบายบนใบหน้า มิกกี้บอกเราจะรักษามิตรภาพนี้ตลอดไป มินิยิ้มบอกช่างสวยงามมาก บ๊อบบี้แปลกใจว่าทำไมมิกกี้ถึงมอบสมุดเล่มนี้ให้มินิ มิกกี้บอกเพราะอีกไม่นานมินิจะต้องจากเราไป บ๊อบบี้รีบลุกไปจับมือมินิและบอกว่าเขาจะไม่ยอมให้มินิไปไหน มินิบอกนี่เป็นข้ออ้างเพื่อจับมือเธอใช่ไหม มินิพูดต่อไปว่ามิกกี้ก็ชอบพูดเรื่องไร้สาระจะไปจริงจังอะไรกับคำพูดเขา เธอไม่ได้จะไปไหน แล้วมินิก็หันไปสบตากับมิกกี้ ขณะที่มิกกี้ทำนิ้วไขว้กัน เป็นการส่งสัญญาณบอกว่าจะมีแต่เรื่องดีๆเท่านั้น ที่สถานีตำรวจ หนุมานเรียกตำรวจหญิงให้มารวมพล หนุมานพูดอ้อมแอมอ้อมค้อมว่าให้ทำตัวตามสบาย เขาไม่ได้เรียกรวมพลอย่างเป็นทางการ เขาแค่อยากจะขอความช่วยเหลือเป็นการส่วนตัว หนุมานเกริ่นอย่างอายๆว่าวันนี้เป็นวันเกิดวาชอต เขาต้องซื้อสารีเป็นของขวัญให้ภรรยา แต่เขาไม่มีความรู้เรื่องการซื้อของใช้ผู้หญิง เขาจึงขอให้ตำรวจหญิงช่วยซื้อให้เขาหน่อย และเชิญตำรวจหญิงกับสามีให้มาที่บ้านเขาตอนกลางคืน เพื่อทำพิธีร่วมกับภรรยาเขา ตำรวจหญิงตอบรับ หนุมานจึงยิ้มอย่างโล่งอก ช่วงหัวค่ำที่บ้านหนุมาน บุษบาไข้ขึ้นสูง หนึ่งร้อยสอง องศาฟาเรนไฮต์ หรือเท่ากับ สามสิบแปดจุดแปด องศาเซลเซียส สาวรสตกใจจะโทรตามหมอ แต่บุษบาปฏิเสธว่าเธอไม่เป็นอะไร เพราะหากตามหมอ หมอก็จะสั่งยาให้เธอ แต่เธอทานยาไม่ได้ เพราะอยู่ระหว่างถือศีลอด แต่สาวรสก็ยังคงกังวลกับอาการป่วยของบุษบา และหากมินิรู้เข้าจะต้องโกรธมากแน่ๆ ที่ไม่ตามหมอมารักษาบุษบา บุษบายังคงยืนยันว่าเธอไม่เป็นอะไร และสั่งห้ามไม่ให้สาวรสบอกมินิ เป็นจังหวะที่มินิกลับมาพอดี บุษบารีบแซงทำเป็นปกติ แต่ใบหน้าก็ยังคงซีดเซียวด้วยพิษไข้ บุษบาจะไปทำอาหารให้มินิเพราะมินิไม่ได้ถือศีลอด มินิบอกเธอทานอาหารจากข้างนอกแล้วเพราะรู้ว่าแม่ทำอาหารไม่ได้แต่แล้วบุษบาก็เป็นลมหมดสติไปเพราะพิษไข้มินิตกใจ หนุมานซึ่งกลับมาถึงพอดีก็รีบเข้ามาดูอาการบุษบาและอุ้มบุษบาไปนอนที่โซฟา หนุมานบอกให้มินินำน้ำมาให้เขาหนุมานค่อยๆป้อนน้ำให้บุษบาโดยบุษบาที่ยังไม่ได้สติเต็มที่ไม่รู้ตัวว่าได้ดื่มน้ำนั่นเข้าไป สวรสที่ยืนดูอยู่จากที่ตกใจอยู่แล้วก็ยิ่งตกใจมากขึ้นเมื่อเห็นบุษบาดื่มน้ำโดยไม่รู้ตัว กระทั่งเวลาผ่านไปครู่ใหญ่บุษบาก็ค่อยๆฟื้นคืนสติรอบกายเธอนอกจากมินิหนุมานสาวรสยังมีตำรวจหญิงสามนายในชุดสารีงดงามและสามีของเธอยืนให้กำลังใจอยู่ สิ่งแรกที่บุษบาถามคือพระจันทร์ขึ้นหรือยัง หนุมานตอบพร้อมรอยยิ้มว่าพระจันทร์ไม่กล้าขึ้นขณะที่บุษบาหลับ หนุมานหยิบชุดปัญจาบสีแดงมามอบให้บุษบาเป็นของขวัญเขาอยากให้บุษบาสวมชุดนี้ขณะทำพิธี สวรสอาสาจะช่วยบุษบาแต่งตัวส่วนคนอื่นๆก็ลงไปรอทำพิธีที่ห้องโถง เมื่อปลอดคนแล้วหนุมานกับมินิก็กระซิบกระซาบกันมินิบอกแม่ไม่ควรรู้ว่าได้ดื่มน้ำไม่งั้นแม่จะหงุดหงิดและร้องไห้ หนุมานเห็นด้วยเขาบอกไม่ต้องกังวลเขาจะไม่บอก มินิกับหนุมานยิ้มให้กันแต่ทั้งสองก็ยิ้มได้เพียงครู่เดียวเมื่อนึกได้ว่าสาวรสต้องบอกบุษบาแน่ๆ หนุมานกับมินิรีบไปเคาะประตูห้องที่สาวรสกำลังช่วยบุษบาแต่งตัวแต่บุษบาไม่เปิดประตูให้เพราะจะรีบแต่งตัว ขณะที่นอกห้องหนุมานและมินิกระวนกระวายกลัวสาวรสจะบอกบุษบาเรื่องดื่มน้ำภายในห้องสาวรสก็กำลังจะบอกบุษบาว่าการถือศีลอดได้ขาดลงแล้วเพราะบุษบาดื่มน้ำ แต่บุษบานึกขึ้นได้ว่าเธอยังไม่ได้จัดถาดบูชาบุษบาจึงรีบออกจากห้องจึงไม่ได้ฟังที่สาวรสจะพูด สาวรสรีบเดินตามออกมาก็เจอมินิดึงตัวเอาไว้ส่วนหนุมานก็รีบเข้าโอบบุษบาแล้วพาเธอเดินลงไปข้างล่าง มินิกระซิบบอกสาวรสว่าไม่ให้บอกแม่เรื่องดื่มน้ำแต่สาวรสบอกบุษบาควรรู้เรื่องนี้มินิอ้อนวอนสาวรส สาวรสมีสีหน้าหนักใจ ในที่สุดสาวรสก็บอกบุษบาเรื่องที่หนุมานป้อนน้ำให้เธอตอนเธอหมดสติเพราะพิษไข้บุษบาจึงไม่ยอมดื่มน้ำที่หนุมานจะป้อนเธอเมื่อเห็นพระจันทร์ขึ้นทำเอาหนุมานและมินิหน้าเสีย บุษบาปฏิเสธที่จะทานอาหารแม้จะหมดช่วงถือศีลอดแล้วเธอตำหนิหนุมานที่นั่งก้มหน้าอยู่ว่าไม่ควรทำอย่างนั้น มินิบ่นสาวรสว่าไม่ควรบอกแม่ สาวรสบอกการถือศีลอดเป็นหน้าที่ของภรรยา ดังนั้นบุษบาต้องรู้ว่าการถือศีลอดได้ขาดไปแล้วก่อนพิธีเสร็จสิ้น และมินิก็ไม่ควรโกหกแม่ ถึงจะโกหกแม่ได้ แต่ก็โกหกทวยเทพไม่ได้ มินิสบตาพินกุด้วยแววตาอ้อนวอนให้ช่วย พินกุบอกนี่เป็นเรื่องของผู้หญิงเขาช่วยไม่ได้ ในเมื่อมินิเป็นคนผูกก็ต้องเป็นคนแก้เรื่องนี้ หนุมานพูดกับบุษบาว่าเขารู้ว่าพิธีกรรมนี้มีความสำคัญ แต่สำหรับเขาไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสุขภาพของบุษบา บุษบาซึ่งใบหน้าเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ตอบหนุมานว่าเช่นเดียวกัน สำหรับเธอไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าหนุมาน หนุมานยิ้มและบอกให้บุษบาดูเขา เขานั่งอยู่ตรงนี้ เขาสบายดีไม่ได้เป็นอะไร แล้วเทศกาลเกิวาชอตก็ไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวในชีวิต แต่มีทุกปี ปีหน้าค่อยถือศีลอดก็ได้ ทวยเทพก็จะประทานพรตามที่บุษบาต้องการ มินิเห็นด้วยแล้วยื่นถาดอาหารให้ แต่บุษบายืนยันด้วยสีหน้าบึ้งตึงว่าเธอจะไม่ทานอะไรทั้งนั้น หนุมานเตือนบุษบาอย่างอ่อนโยนว่าหากเธอไม่ทานอะไรเลย อาการป่วยจะยิ่งแย่ลง บุษบากระแทกเสียงบอกหนุมานว่าคงไม่สำคัญสำหรับเขา เพราะเขาไม่สนใจความรู้สึกเธอเลย ทำเอาหนุมานอึ้งไป มินิจึงพูดขึ้นว่าแม่เข้าใจผิด และไม่ควรโทษหนุมาน พร้อมกับบอกว่าหนุมานเป็นห่วงแม่มาก และทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เพราะเป็นห่วงแม่ อีกทั้งคนที่ให้แม่ดื่มน้ำก็คือหนุมานสามีแม่ ที่แม่ตั้งใจถือศีลอดเพื่อเขา และตามพิธีเมื่อเห็นดวงจันทร์เขาก็จะเป็นผู้ป้อนน้ำแม่ ดังนั้นในเมื่อหนุมานเป็นคนป้อนน้ำแม่ก็ไม่น่าจะผิดอะไร บุษบาหันไปพูดกับหนุมานด้วยสีหน้าเงางอนน้ำตาเอ่อคลอว่า ขอบคุณทวยเทพที่อย่างน้อยหนุมานก็เป็นคนป้อนน้ำเธอ ไม่อย่างนั้นเธอเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น มินิยิ้มแล้วบอกว่างั้นแม่ก็ทานอาหารได้แล้ว อย่างน้อยก็เป็นห่วงหนุมานบ้าง เพราะเขาถือศีลอดไม่ได้ทานอาหารไม่ได้ทานน้ำตั้งแต่เช้าแล้ว นั่นทำให้บุษบาประหลาดใจรีบหันไปจ้องหน้าหนุมาน จบตอนที่สองร้อยสี่สิบเอ็ด สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ หากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไป อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ดูสักครู่ก็ยังดีครับ จะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ